เพื่อนๆเคยรู้ไหมครับผมว่าซีซั่นใหม่เนี่ยครับซีซั่น3เนี่ยบอกเลยครับการ report หรือว่าการแจ้งโปรเนี่ยซีซั่นนี้ทำงานไวมากๆทุกคนนี่ครับตัวอย่าง ผมเพิ่งรายงานไปไม่กี่วันไปเมื่อวันก่อนทุกคน นี่ครับมีแล้วครับเห็นไหมครับอันนี้ผมรายงานเมื่อวันที่ 14 เห็นไหมทุกคน 14 เดือน 10 ครับ รายงานว่าไอ้คนคนเนี้ย มีการใช้โปรแกรมโกงทุกคนก็ทางอารีนาเขาก็คืนเงินมาให้ครับก็คือคืนเป็นจำนวนในการเล่นนะทุกคนเห็นไหมครับ 300,000 แล้วก็เขาก็บอกว่าโอเคในเมื่อคุณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะต้องขออภัยแล้วกันที่ทำให้มีผู้เล่นโกงเนี่ยเขาเลยชดเชยเงินเนี่ยเหมือนให้มาอีก 75,000 ทุกคนและวันต่อมาทุกคน วันเดียวครับผมเจอไปเนี่ย2โปรเลยทุกคนก็คือตัวชื่อนี้ครับ TT เนี่ย หวังว่ามันจะใช้โปรผมก็ report ไปปกติทุกคนนะครับได้ทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมครับเขาก็ขอโทษเหมือนเดิมก็ให้เงินมาอีก 50,000 โคเอ็นทุกคนนะครับซีซั่น3นี้ผมบอกเลยครับทีมงาน Arena Infinite ทำงานเร็วมากๆในการตรวจสอบเรื่องโปรทุกคน